สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษค่ะ ของชาวราศีเมษในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2566 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะการฟังคำพยากรณ์นี้ค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนกันล่วงหน้า บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันก่อนนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ ช่วง 6 เดือนแรกนะคะ ช่วงมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายนนะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะสำหรับชาวเมษในช่วง 6 เดือนแรกของปีค่ะปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังมานานแล้วนะคะ หรือเก็บอยู่ในใจมานานแล้ว จะจบลงไปแล้วล่ะค่ะสำหรับชาวเมษและชาวพฤษภ2ราศีนี้นะคะ พระราหูค่อนข้างที่จะให้คุณมากกว่าให้โทษด้วยนะคะ เพียงแต่ว่านะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ผันผวนแปรปรวน ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ อารมณ์ร้อนๆต้องระมัดระวังให้มากค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูด เรื่องของการสื่อสาร ที่พูดออกมาด้วยอารมณ์โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมาก นี่แหละค่ะต้องระมัดระวังเลยนะคะ และอีกประเด็นหนึ่งค่ะ คือเรื่องของความอยากความโลภ จุดนี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ค่ะ ไม่ได้บอกว่าความอยากไม่ดีเสมอไปนะคะ ถ้านำไปใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกเรื่องค่ะแรงดึงดูดแรงจูงใจก็จะทำให้เราเกิดความขยันมากขึ้นค่ะ เกิดความมุ่งมั่นมากขึ้น เกิดแรงผลักดันมากขึ้นนะคะ ที่อยากจะทำนั่นทำนี่ทำนู่นขึ้นมานะคะ แบบนี้จะดีนะคะ แต่ถ้าอยากที่จะได้มาแบบง่ายๆ ด้วยวิธีที่ไม่เสียเหงื่อมากนะคะ ไม่ว่าจะใช้เล่ห์กลโกง หรือว่าการซิกแซกยังไงก็ตามค่ะ ก็มีโอกาสที่จะรุ่งอยู่ค่ะ แต่จะรุ่งไม่สุดนะคะ จะร่วงมากกว่านะคะหรือถ้าอยากมากๆจนเกินไปนะคะ จะกลับกลายมาเป็นความโลภค่ะ แล้วพอโลภจะเกิดเงามาบังตาค่ะ ไม่สามารถที่จะเห็นถึงความเป็นจริงได้ค่ะ เมื่อมีเงาบังตาโอกาสที่จะถูกหลอก หรือโดนโกงก็มีด้วยเช่นกันค่ะ นี่คือสิ่งที่ชาวเมษอาจจะต้องระมัดระวังอยู่นะคะ แต่ประมาณเดือนเมษายนค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดความเสียหายก็จะลดน้อยถอยลงไปค่ะเพราะดาวพฤหัสค่ะ ท่านเข้ามาคุ้มครองภัยให้แก่ชาวเมษแล้วนะคะ จะก่อเกิดในเรื่องของความดีงาม มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะ ก่อเกิดในเรื่องของโอกาส จะมีแรงผลักดัน แรงสนับสนุนค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะผ่านอะไรมาเยอะเหลือเกินค่ะ เจอเรื่องราวดราม่าก็มากมายเหลือเกินนะคะ แต่จากนี้ไปค่ะจะเป็นครึ่งปีที่จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะคะ จะมีโชคใหญ่เข้ามาแล้วค่ะ หยิบจับหรือทำอะไรก็จะก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จขึ้นมาได้ง่ายๆค่ะ การงานมาแล้วนะคะ ดวงธุรกิจเองก็มาแรงมากๆค่ะ มีการเจรจาการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านหรอกนะคะ ลองสังเกตดูได้ค่ะ ออกไปหาโอกาสใหม่ๆ ออกไปล่าฝันนะคะ หรือนะคะ แล้วดวงความสำเร็จเองเปิดแล้วเช่นกันค่ะ จะไปติดต่อ จะไปเจรจาค้าขาย เกิดความสำเร็จดีนะคะ มีโชคเข้ามาแล้วล่ะค่ะ ดวงคนอุปถัมภ์ก็เปิดแล้วนะคะ โอ้ย ถือว่าปังแบบมากๆเลยนะคะ แบบสุดๆเลยค่ะ ถ้าทำดีๆนะคะ มีสติสักนิดนึงนะคะ การคิดการตัดสินใจก็อย่าใจร้อนนะคะ อย่าไปหลงเชื่ออะไรแบบง่ายๆค่ะ หรือก่อนที่จะทำอะไรนะคะ จะลงทุนอะไรต้องศึกษาให้ดีก่อนค่ะ อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงนะคะ หรือตัวเองไม่ถนัดนะคะ ต้องรู้จริงรู้ลึกค่อยทำนะคะ ดวงจะพลิกเลยทีเดียวค่ะ จากจนก็จะกลับกลายมาเป็นรวยค่ะ จากรวยก็จะกลายเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ ในช่วงนี้ครึ่งปีนี้เลยนะคะ ความสำเร็จความโด่งดังนะคะ จะเป็นจังหวะครึ่งปีที่การงานจะเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ จากปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็จะเกิดการขยับขยายลงทุนเพิ่มเติมค่ะ หรือเก็บดอกกินผลนะคะ กินผลบุญเก่าที่เคยเปลี่ยนทำมาแล้วนะคะ งานจะสำเร็จจนมีชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวนะคะ และเป็นที่อิจฉาของคนอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ แล้วจะเป็นครึ่งปีที่ถึงแม้งานค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ อาจจะมีฟีลในเรื่องของการปาดเหงื่ออยู่บ้างค่ะ แต่คุณก็จะสนุกกับมันค่ะ จะมีความสุขไปกับงานที่ทำของคุณอยู่นะคะ เดือนมกราคมอาจจะยังมีความหนักหน่วงค่ะ คิดอะไรอาจจะยังไม่กระจ่างมากนะคะ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ กำลังจะผ่านไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามค่ะ หรือผลักดันงานอะไรอยู่ก็ตามนะคะ กำลังจะสำเร็จแล้วล่ะค่ะ ปัญหากำลังจะจบลงไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะชนะแล้วนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อนนะคะ และยิ่งพอผ่านเข้ามาเดือนเมษายนนะคะ โอกาสมานะคะ ดวงเปิดแล้วล่ะค่ะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้แหละตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนะคะ แรงยกแรงผลักส่งนะคะ จะค่อนข้างที่จะสูงมากๆค่ะ โอกาสทางการงานและการเงินจะพรั่งพรูมากค่ะ แต่ต้องบอกกับชาวเมษไว้ก่อนว่า การลงทุนอะไรก็ตามค่ะ ที่ตัวเองไม่ถนัดหรือไปก๊อปปี้เขามา ทำตามเขาโดยที่ตัวเองไม่มีความรู้ ไม่มีความเชี่ยวชาญมากนะคะ ไม่ได้ถนัดเลยนะคะ พอทำไปสักระยะหนึ่งค่ะ อาจจะเจอปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ หรือเจอทางตัน หรือเจอต้นตอเจอต้นเหตุของปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งเราก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ เพราะเรายังไม่เคยทำมาก่อนไงล่ะคะ คนเก่าเขาก็บอกว่าดีดี เขาบอกดี มีความสำเร็จเข้ามานะคะ นั่นก็คือความสำเร็จของเขาให้พูดให้เราฟังนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในจุดนี้ขึ้นมาได้นะคะ จุดนี้ล่ะค่ะถ้าใจไม่หนักแน่นพอจริงๆนะคะ ที่จะก้าวผ่านไปได้นะคะ ก็อาจจะเกิดความท้อแท้ขึ้นมาได้เช่นกันนะคะ ในจุดนี้ค่ะ หรือแม้แต่เรื่องของสายป่าน เรื่องของคนสนับสนุน อาจจะมีปัญหายาวไม่พอนะคะ มีการสะดุดช่วงปลายทางได้ค่ะ ทำให้ต้องคอยหาแหล่งเงินทุนนะคะ ช่องทางอื่นๆเข้ามาหล่อเลี้ยงเอาไว้ค่ะ เพื่อให้คงสภาพไปต่อได้นะคะ ทำให้กลายมาเป็นภาระ กลายมาเป็นปัญหาในระยะยาวค่ะ เกิดความเครียดเข้ามาได้เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนั้นล่ะค่ะ พอเข้ามาเดือนมิถุนายนมาค่ะ การงานก็จะดียาวเลยนะคะ แต่ความใจร้อนก็ให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของรักๆใคร่ๆเข้ามาด้วยนะคะ เป็นช่วงที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่อนข้างที่จะสูงมากเลยค่ะ ชาวเมษนะคะ ทวินหาด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ถือว่าดีอยู่นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดวงดาวท่านเปิดทางเพิ่มเติมให้อีกนะคะ การงานจะดียาวแบบต่อเนื่องเลยค่ะ ได้นั่งกินผลบุญเก่าเลยนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนต่อ หรือมีวางแผนไว้นานแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวค่ะ ส่วนความรักนั้นค่ะ คนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนั้นค่ะ เป็นปีที่ดีค่ะ เป็นปีที่ครอบครัวจะอบอุ่นขึ้นนะคะ เป็นปีที่จะมีฐานะทางครอบครัวที่มั่นคงเข้มแข็งขึ้นด้วยค่ะ เพราะต่างฝ่ายก็ต่างร่วมแรงร่วมใจกัน สามัคคีกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อาจจะมีการปรับตัวกันอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการร่วมทำธุรกิจ หรือสร้างธุรกิจบางอย่างภายในอาณาจักรของตัวเองค่ะ หรือภายในอสังหาริมทรัพย์ที่ดินของตัวเองขึ้นมานะคะ หรืออาจจะเป็นการปลูกบ้านสร้างบ้านนะคะ ขึ้นมาบนที่ดินของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ออกเรือน ยังไม่มีหลักมีฐานที่เป็นของตัวเองนะคะ ส่วนใครที่มีความสัมพันธ์นะคะ แบบไม่ชัดเจนค่ะ หรือไม่ให้สถานะอะไรกันเลยนะคะ หรือกำลังมีประเด็นกันอยู่ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะแยกทางกันค่ะ หรือต้องได้ตัดสินใจบางอย่างแบบกระทันหันขึ้นมานะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังเป็นคู่จริงๆ คู่แท้ๆกันอยู่ค่ะ ยังสามารถประคับประคองไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ต้องนะคะ แอบคบแอบแซบกันอย่างนี้นะคะ มีโอกาสที่จะห่างกันแน่ๆในช่วงครึ่งปีแรกนี้ละค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ค่ะ ขอให้เช็คโปรไฟล์ให้ดีๆสักนิดนึงนะคะ เขามีพันธะอยู่ไหม เขามาหลอกเราหรือเปล่านะ เช็คดูดีๆนะคะ พระราหูก็คือพระราหูวันยังค่ำละค่ะ จะเข้ามาปิดตา มาหลอกล่อใจนะคะ ให้ลุ่มหลงมัวเมาไปกับเขานะคะ แต่ถ้าจังหวะดีจริงๆนะคะ ของการเลือกคู่แท้คู่จริงๆ เนื้อคู่จริงๆคุณนะคะ ต้องเป็นครึ่งปีหลังถึงจะดีนะคะ ใครที่คบหากันอยู่ก็พยายามประคับประคองไปให้ถึงในช่วงครึ่งปีหลังจะดีเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงปลายปีค่ะ เลยสักประมาณตุลาคมไปแล้วนะคะ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าครึ่งปีแรกอาจจะเน้นย้ำว่าต้องเช็คให้ดีๆ สักนิดนึงหากมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะนี่คือช่วงครึ่งปีแรกของชาวเมษค่ะ รายละเอียดลึกๆจะเพิ่มเติมในดวงรายเดือนให้นะคะ ขอให้ชาวเมษทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ มีชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมสู้พร้อมลุยกับงานของตัวเองนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มีเงินมีทองไหลมาเทมาทุกท่านเลยค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกท่านเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้งานจะหนักจะเหนื่อยนะคะ ยังไงก็ขอให้สู้ให้ลุยไปนะคะ เพราะว่าความสำเร็จอยู่ข้างหน้าคุณแล้วนะคะ ชาวเมษอดทนหน่อยนะคะ ลุยไปเลยค่ะ ปีนี้เป็นปีทองแล้วลุยเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือของชาวเมษค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันก่อนล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกๆประการเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังอยู่ค่ะ มีสตินิดนึงนะคะ มีสติมากๆเลย เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยค่ะ โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ